สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ไพ่ ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ ห้า ใบด้านบนนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด มกราคมค่ะ ส่วน ห้า ใบด้านล่างก็คือไพ่ Clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบนั่นเองนะคะ ไพ่สองใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวมิถุนนะคะ อ่า แล้วก็ไพ่สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคือ Main Energy นะคะ อืม ดูเหมือนว่า เอ่อ บอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าเกิดเรื่องราวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของชาวมิถุนก็ได้ แต่ว่าเป็นเรื่องราวของคนรักของชาวมิถุนที่มีต่อชาวมิถุนนะคะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ ตอนนี้นะคะชาวมิถุนนะคือคุณรู้สึกว่าคุณน่ะ อืม ส่องเนาะ ส่องเขาอยู่เนาะ คือว่า คือคุณน่ะไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันหยุดนิ่งๆอย่างนี้หรอก แต่ว่าคุณอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณก็ส่องเขาเลยทางโซเชียลมีเดียเนาะ ซึ่ง เอ่อ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณกระทำอยู่เนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่โง่มากเลยนะ คุณกำลังจะปล่อยให้ความรักครั้งนี้มันตายแบบนี้นะคะ เอ่อ ส่วนใบที่สองเนี่ยเขาบอกว่า คุณหรือคู่รักของคุณเนี่ยมีเซนส์นะคะ มีเซนส์ เอ่อ คู่รักของคุณอาจจะมีเซนส์ว่าคุณเนี่ย อืม ไม่ใช่ผู้วิเศษเนาะ คุณก็เป็นเพียงแค่นักมายากลคนหนึ่งเนาะ ก็คือเขาเหมือนเขาจะรู้อะว่าคุณอะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ไปได้หรอกนะคะ ปัญหาของคุณคืออะไร ปัญหาของคุณดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับการแต่งงานเนาะ เป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับข้องกับการแต่งงานน่ะ คือว่า เอ่อ ความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะไม่มั่นคงนะคะ หรือว่า เอ่อ เพื่อนหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ไม่ เห็นด้วยนะคะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณน่ะอาจจะอยาก move on แล้วนะคะว่าอยากจะไปนะ อยากจะไป หาใครที่ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าการที่คุณคิดแบบนั้นนะคือคุณเป็นการหลอกตัวเอง เพราะว่าคุณต้องการหนี หนีอะไรก็คือห้าดาบเนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่แบบที่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์หรือว่า มันถ้าเกิดคุณคบกันแล้ว แล้วบ้านมันจะไฟลุกนะคะ ร้อนเป็นไฟ คุณก็เลยต้องโกหกนะคะ เพื่อให้ บ้านร้อนหรือว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์หายไป แล้วคุณก็เอาแต่หลอกตัวเองเป็นไพ่สองดาบเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็คือยังไงอะ เอ่อ คุณน่ะหลอกตัวเองว่าคุณ คุณหลอก เพราะคุณหลอกตัวเองนี่แหละ คุณก็เลยสูญเสียนะ คือเหรียญเล็กๆของคุณเหรียญเดียวเนี่ยที่มีนะคะ เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยหล่นหายไปนะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการแต่งงาน เกี่ยวกับการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ บางคนอาจจะเป็นเรื่องการงานก็ได้นะ มีการงานที่ไม่มั่นคง การงานมันอาจจะแบบมีผลที่ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไปต่อไม่ได้เนาะ คือคุณไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคือคุณอยาก move on อะนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็คือพายไปแล้วก็พายกลับเนาะ ก็กลายเป็นว่า move on เป็นวงกลมนะคะ ใครที่แบบคิดว่าไปแล้วก็จะแบบ เออ ไม่ต้องเครียด โลกแบบนอนไม่หลับตอนกลางคืนมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใครซึมเศร้าก็รู้สึกดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาเครียดเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะเป็นวงจรอย่างเงี้ย พายเรืออยู่ในอ่างนะคะ ไปไหนไม่รอดเนาะ ก็มันจะไปไหนไม่รอดจนกว่าคุณสองคนน่ะจะหมดกรรมกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคู่เกิดมาก็มีกรรมถึงจะเป็นคู่แท้ก็ต้องมีพลังงานนะคะ ในการสลายกรรมเช่นเดียวกันเนาะ เอ่อ จากไพ่ตรงนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นนักวิชาการ เป็นคนที่มีเซนส์มากๆ แล้วก็นอกจากนี้อาจจะเป็นความรักที่เป็นความลับนะคะ เกี่ยวข้องกับการแต่งงาน เอ่อ อายุของคุณทั้งสองคนอาจจะแตกต่างกันมากๆ อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยเช่นกันค่ะ อืม เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่สำหรับหนึ่งให้นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้คุณและเขานะคะ รู้สึกยังไงต่อกันนะคะขอ Universe นะคะ บอกเรื่องราวความรัก ความสัมพันธ์ของชาวมิถุนและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะอืมตอนนี้นะคะ แม่หมอให้อันนี้เป็นของชาวมิถุนเนาะ อันนี้เป็นของคู่รักมิถุนนะ เออ สลับกันได้เองเลยนะคะ ชาวมิถุนนะ คือคุณเนี่ย อืม คุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะ ผูกพันกับคนรักเก่าของคุณนะคะ มากกว่าคนที่คุณคิดว่าเป็นคนที่ใช่ในปัจจุบันเนาะ แล้วก็คุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเนี่ย คุณก็รู้สึกแบบเจ็บปวดอยู่นะคะ ส่วนคู่รักของคุณน่ะ ก็คือเขาก็ยังเศร้าอยู่นะคะ ก็ยังเศร้ากับความ เอ่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามคือเขาก็ไม่อยากจะ เอ่อ มองกลับไปในความเศร้าในอดีตอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็คือความเจ็บปวดในอดีตทั้งคู่นะคะ กำลังได้รับการเยียวยาอยู่นะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นเนาะ มันต้องใช้เวลาเนาะเรื่องราวความเจ็บปวดเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอนะคะ ขอเปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบค่ะ ขอจักรวาลนะคะ ให้คำแนะนำแก่ชาวมิถุนและคู่รักหนึ่งใบค่ะ อืม Journey by Moonlight นะคะ Believe in Magic นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ เอ่อ อะไรที่เรามองไม่เห็นเนาะ เขาบอกว่าให้คุณอ่ะเชื่อในสิ่งมหัศจรรย์นะ หรือว่า เอ่อ เชื่อในเมจิกเนาะ ซึ่งคุณไม่เห็นมันหรอกเนาะ แต่ว่าคุณควรจะเชื่อในจักรวาลนะคะ เขาได้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างมาให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือคนที่ใช่ยังไงก็ใช่ คนที่ไม่ใช่สักวันหนึ่งก็ต้องไปนะคะ เป็นแบบนั้นเนาะ ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ เอ่อ แม่หมอฝากด้วยนะคะสำหรับคลิป เอ่อ ดวงความรักรายปีนะคะ อยู่ใน playlist นะคะ ก็เข้าไปฟังกันได้ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะ คำแนะนำ คำทำนายของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ